เรื่องเล่า ลุงขับรถทำให้ฉันมีความสุข เดือนเมษายน ฤดูร้อนที่ร้อนจัดจนแทบทำให้อากาศแห้งระอุ อัญชัน สาววัย 21 ปีพนักงานโรงแรมที่ต้องขึ้นรถประจำทางกลับบ้านทุกเย็น เธอเคยชินกับบรรยากาศเดิมๆ บนรถโดยสารสายนี้ และคุ้นเคยกับ ลุงชัย คนขับรถวัย 50 ปลายๆ ที่เธอแอบมองมานานโดยไม่รู้ตัว ลุงชัยเป็นชายสูงวัยที่ยังดูดี หุ่นแข็งแรงกำยำเกินวัย ผิวแทนเข้มดูสุขภาพดี และมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของผู้ชายอายุเยอะ ใบหน้าที่ผ่านการใช้ชีวิตมาอย่างหนักหน่วง แต่ลุงมีรอยยิ้มอบอุ่นที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้เห็น เย็นวันหนึ่ง หลังจากเลิกงานด้วยความเหนื่อยล้า อัญชันขึ้นรถโดยสารที่มีผู้โดยสารน้อยกว่าปกติ เธอนั่งลงเบาะหลังห่างจากที่นั่งคนขับไม่มากนัก สายลมอุ่นๆ พัดเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้บรรยากาศยิ่งดูเงียบสงบ แล้วเธอก็เห็นภาพที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงกว่าปกติ ลุงชัยยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดเหงื่อที่ไหลซึม ก่อนจะตัดสินใจถอดเสื้อออก เผยให้เห็นแผงอกแน่นๆ และกล้ามแขนที่ยังดูแข็งแรงสมชายชาตรี เหงื่อที่ชุ่มบนผิวเนื้อของเขาแวววาวภายใต้แสงแดดยามเย็น อัญชันกลืนน้ำลายลงคอเบาๆเธอพยายามหันหน้าหนี แต่สายตากลับไม่อาจละจากเขาได้เลย ลุงชัยเหมือนรู้ตัว เขาเหลือบมองกระจกมองหลัง เห็นดวงตากลมโตของอัญชันที่จ้องมองเขาอยู่ รอยยิ้มบางๆ ผุดขึ้นที่มุมปากของลุง ตั้งแต่วันนั้น อัญชันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเฝ้ารอช่วงเวลาบนรถมากขึ้น เธอกับลุงชัยคุยกันบ่อยขึ้น จากคำถามเล็กๆน้อยๆ เช่น วันนี้อากาศร้อนเนอะ กลายเป็นบทสนทนาที่ยาวขึ้นและเป็นกันเองมากขึ้น เหนื่อยไหมอัน ลุงชัยถามขึ้นวันหนึ่ง ขณะที่รถกำลังจอดติดไฟแดง เหนื่อยค่ะ แต่หนูชินแล้วเธอตอบพร้อมรอยยิ้ม ลุงก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่เห็นหนูขึ้นรถแล้วหายเหนื่อยทุกที ลุงชัยพูดพร้อมหัวเราะเบาๆ คำพูดนั้นทำให้อัญชันรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ และเธอก็เริ่มมองเขาในมุมใหม่มากขึ้น จากลุงขับรถธรรมดา กลายเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เธอเริ่มสนใจ เย็นวันหนึ่ง หลังฝนลงเม็ดหนัก อัญชันกลับบ้านดึกกว่าปกติ เธอขึ้นรถและพบว่ามีผู้โดยสารเพียงไม่กี่คน ลุงชัยเหลือบมองเธอผ่านกระจกมองหลังแล้วถามเบาๆ วันนี้ทำงานดึกหรออัน ค่ะวันนี้มีประชุมค่ะ เธอตอบเสียงอ่อนล้า เดี๋ยวคืนนี้ลุงไปส่งถึงหน้าบ้านดีไหม เสียงเข้มนั้นทำให้อัญชันหัวใจเต้นแรง เธอพยักหน้าเบาๆ และบรรยากาศในรถก็เงียบลง เมื่อถึงป้ายสุดท้าย ลุงชัยขับเลยจากเส้นทางปกติแล้วพาเธอไปส่งถึงหน้าบ้านจริงๆ อัญชันรู้สึกซาบซึ้งใจ เธอยิ้มให้เขา ขณะที่ฝนพรำลงมาอีกครั้ง ลุงชัยก้าวลงจากรถและยื่นร่มให้เธอ พร้อมกับจับมือเธอเบาๆ เดินเข้าบ้านดีๆนะอัญชัน ความอบอุ่นจากสัมผัสของเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย และเธอเริ่มรู้ตัวแล้วว่าตัวเองหลงรักลุงเข้าเต็มเปา หลังจากวันนั้น พวกเขาก็เริ่มพบกันบ่อยขึ้น อัญชันแอบไปนั่งรอรถของลุงชัยในเวลาที่เธอรู้ว่าเขาจะมา จนกระทั่งวันหนึ่ง ลุงชัยเอ่ยถามเธอขึ้น อัน หนูเคยมองลุงแบบคนพิเศษบ้างไหม เธอสะดุ้งและหน้าแดง หัวใจเต้นแรง เธอเงยหน้ามองเขาอย่างลังเล แต่ลุงชัยกลับยิ้มและโน้มตัวลงใกล้เธอ มือของเขาแตะที่แก้มเธอเบาๆก่อนที่ริมฝีปากของเขาจะสัมผัสริมฝีปากของเธออย่างแผ่วเบา อัญชันหลับตาลงและปล่อยให้หัวใจนำพาไป ค่ำคืนนั้น ภายในรถโดยสารอันว่างเปล่า ลมหายใจของทั้งสองสอดประสานกัน ลุงชัยโอบกอดเธอไว้แนบอก มือของเขาลูบไล้แผ่นหลังของเธออย่างอ่อนโยน ขณะที่เธอซบหน้ากับแผงอกของเขา หัวใจของเธอเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความสุข ลุงคิดว่าลุงแก่เกินไปสำหรับหนูไหม เขากระซิบถาม ไม่เลยค่ะ หนูชอบลุงอัญชันตอบด้วยรอยยิ้มและสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกจริงใจ ลุงชัยกระชับอ้อมแขนแน่นขึ้น ก่อนจะจูบลงบนหน้าผากเธอเบาๆ และสัญญากับตัวเองว่า เขาจะดูแลหัวใจดวงน้อยๆ นี้ให้ดี